เออตอนนี้ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย เออหรือ เออ เพิ่งตื่นนี่นะมึนนั่นแหละไหนลองล้างหน้าหน่อยที ปึ๊บ โอเคสดชื่นขึ้นมาหน่อย นี่แต่บ่อน้ำนี้มันต้องมีข้าวไม่ใช่เหรอ แล้วฉันจะหาข้าวจากไหนล่ะเนี่ย โอ้ อืมลองหาเดินดูเดี๋ยวนะ เอ้ยฉันเจอป้ายด้วยมันอะไรกันน่ะลองเข้าไปเดินดูสิ อือ ฮะ ป้ายบอกให้ไปทางซ้าย เฮ้ย เฮ้ยนั่นมันร้านอะไรกันนั่นน่ะ แปลกๆให้ประตูบานก็เปิดอยู่นี่นะ ลองเข้าไปดูนี่หวังว่าจะมีคนอยู่นะ ฮะนี่มันชื่อร้านอะไรของแกเนี่ยไอคนตั้งชื่อวะเนี่ย อะไรวะยาล่ายาล่าช็อป ชื่อร้านอะไรวะเนี่ยมันน่าจะมีอะไรขายทุกอย่างนะ มันมีแต่หนังสือนี่นะ แต่ฉันก็ไว้ใจไม่ได้ไหนลอง นี่เขียนว่าเป็นร้านขายของทุกอย่างเนี่ยลองเข้าไปดูสิ มีใครอยู่ไหม
เอ้ยเอาอะไรไอ้หนุ่ม
เงียบเนี่ย อ้าวสวัสดีลุง
เออว่าดี
เออลุงพอมีข้าวสาลีไหมลุง
เกากี้กำ
อืมหนึ่งกำแล้วก็พอแล้วลุง
นี่ไง
เอาอะไรมาก
จะซื้อไหม
ไปครับลุงครับ
500
นี่ลุงบ้าวะเนี่ยลุง
เอา
บ้าแน่เลย
ถ้าแพงไปรอลุงเดียว เฮ้ยยุ่นไหนวะเนี่ยเฮ้ยยุ่นไหนเนี่ยเฮ้ย
เร็วนะลุงเร็วเร็วลุง
เออรอลุงแป๊บ
ไปนะลุง
แป๊บหนึ่ง เออ ได้แล้ว นี่ไงถ้าแกอยากได้ฟรียอมให้ลุงยาลาไนกาเสีย
ฮะ ลุง ลุงทำอะไรของลุงเนี่ยลุง
เอาถ้าไม่ยอมให้ตุ้ย
บ้าอะไรอะไรเนี่ย
ถ้าไม่ยอมให้ตุ้ยกูระเบิดทิ้งจริงอะ
เอ้ยลุงไม่เอาลุงลุง
กลายเป็นโกขัน
ลุง
What the fuck?